ใช่ไหม โอเคตามใจครับวันนี้จัดให้ครับ30ยังแจ๋วครับผมมา ขอดูลีลาหน่อยว่าคนด้านล่างเวทีกับพี่ๆแดนเซอร์ผมใครจะเด็ดและมันกว่ากัน สู้กันเลยป่ะ ปั๊บปั๊บ ป้าป้าพร้อมกันป้า ป้าป้าป้า นี่ด้านล่างเป็นไงฝั่งนี้ด้านหน้าเลย ป้าป้าป้านี่เริ่มสเต็ปดีขึ้นมาแล้วนะ ด้านหลังว่ายังไง โอ้โหคุณน้องที่ภูลีลาเด็ดมาก นี่ มีแววตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย พอสาวอายุวันตาน้องเอ๋ยพี่มาทำตาปริบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยข้าวดังข้าวดังอมวย ยิ้มยังหวานใจด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วข้างหน้าเท่าไหร่นี่50ยังแจ๋วแจ๋วที่จนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันด้านหลังว่าไง20โอ้ยเป็นแก้มสองหยิบ40ดูสิยังสวยไหนขอดูฝีมือด้านหลังหน่อยพี่เสื้อขาว โอ้โห ป้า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 โอ้โห อ่ะนี่ตัวเล็กมาป้าป้าป้าโอ้โหพี่สู้ได้ไหมเอาไหม เอาดิ ป้า ป้าโอ้โห ป้าป้าป้า โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วฝั่งนี้ว่าไง40ยังแจ๋วแจ๋วกันจนหน้า จีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน 60โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย40 40ดูสิยังสวย50มีไหม50ดูสิยังสวย60ดูมือ60ดูสิยังสวย70ละ70ดูสิยังสวย80ถึงไหม มีด้วย90ก็มีนะ ดูสิยังสวย ขอบคุณครับ ฮะ ไปแล้ว เวลาหมดแล้วฮะ คิดถึงจังเลยอ่ะงั้นขับรถตามผมมากลับบ้านด้วยกัน อะไรนะ อะไรนะคุณแม่ ผมเป่าให้ตอนเดือนเมษาแม่ยังไม่หายป่วย ที่แฟชั่นมาให้เป่าอีก
เดี๋ยวเขามีเข้าแถวถ่ายแม่
โอ้ไม่นานนะแม่นะ
เดี๋ยวเขามีเข้าแถวถ่ายอยู่ค่ะแม่
อ่ะ โอ มเพียงขอให้หายเจ็บหายป่วยขอให้หายไข้สุขภาพดีสวยวันสวยคืนนะครับผมสาธุเพียง หายยัง อ่ะ กลับบ้านไปดูอาการนะครับหมอคิดว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะหายดีแล้วแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ หายพ่อหมอโอเคครับ อ่ะวันนี้สนุกกันไหมครับ วันนี้เราอยู่กันแบบใกล้ชิดอบอุ่นกันนะครับ อ่ะ วันนี้ผิดพลาดประการใดน้องลีโอต้องขออภัยด้วยนะ ฮะพูดไม่สุภาพหรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับทั้งหมดนี้เป็นการแสดงนะครับก็ ใครที่ ว่างก็พบกันใหม่นะครับงานหน้านะครับสนุกสนานกันไปวันนี้ขอบคุณและ enjoy วันมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอเสียงตบมือให้กับตัวเองหนึ่งทีครับวันนี้ ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์พรพิฆเนศโชว์ผมนะครับ และสุดท้ายนี้ครับน้องลีโอต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้หมดหน้าที่ของน้องลีโอแล้วแต่ความสนุกไม่หมดเป็นเท่านี้ครับยังมีพี่ๆวงวีบีแบนด์อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคครับอ่ะวันนี้ น้องลีโอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือกันด้วยนะครับขอบคุณ